น้องเวสตี้นะครับ หรือว่าไวท์เทอเรีย เจ้าของอยากให้ตัดสั้นนะครับ ไว้แค่ ไว้แค่หัวนะครับ แล้วก็แต่งหน้า ช่วงอากาศร้อนนะครับ ขนพันกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง การโกนขนสั้นก็จะช่วยลดปัญหาขนหลุดร่วง ขนพันกัน ลดปัญหาความชื้นที่สะสมที่ผิวหนังและขนนะครับ ทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ทำให้เกิดโรคผิวหนังได้ แล้วก็ลดการสะสมความร้อนในร่างกายน้องจะได้ไม่หอบนะครับ ช่วงอากาศร้อน ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยครับ ดูแลรักษาความสะอาดง่าย อาบน้ำเป่าแห้งไว แปรงขนง่ายนะครับ อันนี้เราจะยกเท้าไว้ให้ด้วยนะ น้องจะได้ไม่เหยียบน้ำ จะได้ไม่อ่ะเหยียบน้ำแล้วจะได้ไม่ไม่เกิด ผื่นแดงผื่นคัน ไม่เก็บความชื้นไว้ที่ฝ่าเท้านะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม โทรมาสอบถามจองคิวกันได้ มีบริการรับส่งถึงบ้านด้วยครับ บ้านนี้ก็มีเวสตี้ห้าตัวนะครับ ให้เราไปรับมา อาบน้ำตัดขนนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสานะครับ ตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วย อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วนะครับน้องเวสตี้บ้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งที่บ้านให้ น้องจะ ตัดขนสั้นนะครับ แล้วก็ ดูแลสุขภาพผิวหนังใช้เป็นแชมพูสมุนไพรนะครับ ดูแลสุขภาพผิวหนังให้นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ มีบริการรับส่งด้วยนะ นัดหมายกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันรายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ